โอ้โห สวยจังเลย โอ้โห สวยจังเลยค่ะ วันนี้น้องเป็ดหล่นมาให้ 90 นะจ๊ะ วันนี้น้องเป็ดหล่นมาให้ 90 นะคะ โอ้โห สวยจังเลย โอ้โห สวยจังเลยนะคะ ไข่เป็ดฟองโตโตนะคะ ไข่เป็ดฟองโตโต วันนี้กินอาหารน้อยค่ะ วันนี้ตบเป็ดทุมนะคะ กินอาหารน้อยค่ะ เมื่อคืนทุมให้นะคะ 12 กิโลนะคะ ยังอยู่ค่ะนะคะ ยังอยู่นะคะ อันนี้เป็นอาหารค่ะนะคะ โอ้โห ดีใจจังเลยค่ะ โอ้โห ดีใจจังเลยค่ะ วันนี้ได้ 90 ฟองนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยนะคะ ขอบคุณน้องเป็ดนะคะ ขอบคุณน้องเป็ดทุกตัวเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณที่นะคะเมตตาให้ไข่ทุมตั้ง 90 ฟองนะคะ วันนี้ก็โอเคนะคะ วันนี้ผลงานนะคะ ผลงานก็ได้ 90 ฟองนะคะ วันนี้อันนี้ก็จะเป็นไข่เปื้อนเดี๋ยวทุมเอาไปล้างนะคะ โอเคเขามาชื่นชมผลงานของเขาค่ะ เขาจะมาไข่อีกนะคะ เขาจะไปจอบไข่นะคะ โอเคเดี๋ยวทุมจะขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวให้เป็ดเขาไข่ต่อเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ